เจอแล้วไม่รู้จะได้เจอตอนไหน จริงเสียใจอ่ะอุ้ยนี่ไงเดี๋ยวเราจะเจอกันเชียงรายเชียงรายมาไหมจ๊ะ คำถามใน stage นะทุกคนคือเออทุกคนขอโทษทุกคนช่วยตัดคลิปนี้ไปลงกันนะคือเดี๋ยวจะลง โพสต์อีกทีนึงคือจะบอกว่าแทบไม่มีรูป เลยไม่มีรูปเลยดีกว่ามีประมาณแบบรูปที่ไม่ได้เป็นหน้าตัวเองเป็นรูปแบบ ถ่ายแบบ สวยๆ คือจะบอกว่าขอบคุณ เออไม่ใช่ขอโทษเรื่องเล่นเกมคือ รู้สึก เกมเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อะแบบ เหมือนจริงๆคิดไว้แบบนึงแต่ว่าพอจะทำจริงๆแล้วมันกลายเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ที่พูดกับ staff ไว้แล้วก็เล่นไปเล่นมาแล้วมันก็ไม่เหมือนที่ตกลงกับ staff ไว้ <laughs> ซึ่งผิดที่เราเองอะไรเงี้ยเออตอนแรกว่าจะแบบลองแบบ หา bug ในเกมดูก่อนอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วคือ ไม่มีเวลาหา bug ในเกม <laughs> อะไรเงี้ยแบบเออนอนไปน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็จดหมายที่จะเขียนตั้งแต่นอนไปน้อยมากจริงๆตอนเริ่มวันคือแบบว่ารู้สึกเหมือนกับมันจะตายอะ <laughs> แล้วแบบ <coughs> จดหมายที่ตั้งใจจะเขียนอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เขียนคือกลายเป็นว่าเหมือนแบบ ไม่ได้เขียนอะไรเงี้ยตอนแรกจะเขียนตอนเริ่ม stage แต่ว่าเหมือนแบบ เออพี่เขาเข้ามาคุยเรื่องเกมอะไรเงี้ยตอนแต่งหน้าแล้วแบบเราก็เลยคุยกับเขาเราก็พยายามแบบอธิบายเกมในมุมของเราให้ฟังแล้วเขาก็แบบเออมันเจอบั๊กอะไรแบบนี้คุยไปประมาณสองรอบแล้วแบบ แล้วตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันก็เลยเวลามันก็เลยเหลือน้อยลงเรื่อยๆ stage มันก็เลยเริ่มช้าเพราะว่าน้ำมนต์ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบรูปบางรูปอ่ะมันเป็นชุดที่เพิ่งถ่ายวันนี้ใช่ไหมก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายก่อนที่จะก่อนที่จะขึ้น stage เพราะว่าต้องเอาแบบอันเนี้ยไปให้เอาเอารูปไปให้พี่เขาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ late ด้วยแล้วมันก็แบบช้าด้วยเลยสุดท้ายแบบไม่ได้เขียน <laughs> เออรู้สึกขอโทษทุกคนจริงๆแล้วก็เอ้ยเกมแบบน่าจะเล่นแล้วก็แบบงงๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็ ขอโทษทุกคนด้วยแล้วก็ตอนแรกอะคิดว่าจะมีแฟนคลับตัวเองอะลงมาเล่นเยอะกว่านี้แต่เหมือนก็แบบมีแฟนคลับเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบปนลงมาด้วยก็เออขอบคุณที่ลงมาเล่นนะคะ แต่แบบบางคนเนี่ยเห็นว่าเอาแบบรูปไปขายต่อก็เสียใจนิดนึงเพราะตั้งใจจะแบบว่าเออให้แฟนคลับเราอะไรเงี้ยพอคิดว่าเออเขาคงไม่ได้แบบเอาไปขายต่อเขาคงเก็บไว้อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยแบบเอามาหลายอันหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบทุกคนจะได้เล่นแต่ว่าเหมือนแบบเราก็ลืมไปว่าแฟนคลับเราเนี่ยน่าจะเหมือนเราโดยการที่แบบ เวลามีอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจะแบบว่าอ้าผมออกมาเล่นครับอะไรเงี้ยเออมันก็ คือถ้าเป็นน้ำมนต์อะมันก็จะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยออกมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลืมนึกไปว่าจริงแฟนคลับก็น่าจะทรงๆเราก็คือแบบไม่ค่อยแบบอ้าอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออ นั่นแหละแล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเอารูปมาเยอะเกิน <laughs> หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเออรู้สึกเหมือนแบบแฟนคลับตัวเองได้แต่ว่าทุกคนโอเคกันใช่ไหมอะไรเงี้ยเออก็คิดอยู่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเกมมันก็เลยแบบเล่นแล้วก็งงๆอะไรเงี้ย ส่วนคำถามเดี๋ยวจะไปเขียนลงโพสอีกทีนึงว่าถามว่าอะไรแต่ว่าคำถามที่ใหญ่ที่สุดอะถามว่า น้ำมนต์ไปกินน้ำมนต์อะ ไปกินขนมแบรนด์นึง เพราะว่าชอบเจ้าของแบรนด์แล้วแบรนด์นั้นน่ะคือแบรนด์อะไรแล้วก็มีคนตอบได้ แล้วก็ถามต่อว่าแล้วเจ้าของแบรนด์คือใครก็คืออินสาลินใช่ไหมคะ ชอบมาก เขินอะ <laughs> นั่นแหละ <coughs> ซึ่งเออ มันไม่ใช่ว่าแบบคือคือเผื่อมีคนงงว่าเอ้ยเนี่ยไปแบบเออคุยกันแบบเออในเลนจับมือหรืออย่างงี้หรือเปล่าเขาก็เลยแบบเออล็อกหรือเปล่าเลยแต่ว่าไม่ได้ล็อกนะคือฉันอะพูดถึงขนมแบรนด์เนี้ยบ่อยมากแบบปีก่อนฉันก็ได้เค้กวันเกิดจากน้องอะเออจากจ๋ากับเทพซื้อให้ก็เป็นขนมแบรนด์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบในไอจีก็เคยลงว่าชอบกินทาร์ตไข่แล้วเป็นทาร์ตไข่แล้วมันก็เห็นว่าเป็นทาร์ตไข่ร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบอยากให้รู้จริงมันก็อยู่ใน ไอ จี อยู่ในไลฟ์นั่นแหละแต่ว่าบางคนก็อาจจะแค่แบบเออไม่รู้เฉยๆแหละจะแบบเออลืมไปแล้วอะไร feel นี้ซึ่งแต่ว่าขนมเขาก็ดังนะทุกคนรุ่นห้าก็ชอบกินขนมร้านเขาใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
นี่เพราะอะไรเพราะเจ้าของแบรนด์น่ารักมากไม่ใช่ อันนี้ส่วนตัว <laughs> อะไรแบบนี้ นะคะ